คือคดี Mountain B เนี่ยพอมันเกิดเหตุใช่ไหมครับ แล้วมันก็มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากที่สัตหีบ แล้วมันเป็นพื้นที่ของกองทัพเรือ ตรวจสอบไปตรวจสอบมาพื้นที่กองทัพเรือ เสร็จปุ๊บก็มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกัน มีจำเลยทั้งหมด 4 คน จำเลยที่1เนี่ยคือไอเสี่ยบีเสี่ยบีนี่คือเจ้าของก็ Mountain B ก็มาจากบีตัวนี้แหละ จำเลยที่2เนี่ย เมียหรือพ่อของเสี่ยบีนี่แหละ จำเลยที่3เป็นเมียเสี่ยบีที่นั่งแถลงข่าววันที่เกิดเหตุวันแรกๆ จะมีเมียกับเสี่ยบีนั่งอยู่2คนบอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง แล้วก็มีจำเลยที่3ก็เป็นพ่อของเสี่ยบี จำเลยที่4เป็นช่างไฟฟ้าที่มาทำการติดตั้งแผงวงจรในช่วง 2-3 วันก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้ คดีก็เข้าสู่อัยการไปสู่ชั้นศาล อัยการท่านก็ฟ้องจำเลยทั้ง4ในข้อหากระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ผ่านกระบวนการสืบพยานของศาลผ่านการเรียกร้องค่าเสียหายมา ทางที่มูลนิธิรณรงค์ทำเนี่ยจะมีอยู่2ขยัก ขยักแรกก็คือเราตามติดเรื่องความเสียหายในคดีส่วนอาญา กับทาง เสี่ยบี เมียเสี่ยบี พ่อเสี่ยบี ช่างไฟฟ้าที่มีการจำลองเหตุการณ์แล้วก็ทางวิศวกรมาทำหลายรอบ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือทางเราเนี่ย มีเฉพาะของเรานะ ที่ฟ้องศาลปกครองที่ระยอง เป็นสำนวนคดีเรื่องของ Mountain B เรื่องของเทศบาลสัตหีบ หน่วยงานราชการผู้ว่าราชการจังหวัดมหาดไทยเนี่ย ต้องร่วมรับผิดชอบในความเสียหาย มีของเรานะที่ฟ้อง ศาลปกครองที่เหลือเนี่ยเขาฟ้องแต่ศาลอาญา ทีนี้ปรากฏว่าเมื่อวานเนี้ยศาลจังหวัดพัทยาได้มีคำตัดสิน ที่หมดทั้งหมดที่ว่ามา4คนเนี่ย ศาลลงโทษจำคุกเต็มแม็กเลย คือ10ปี ศาลลงโทษเต็มแม็กเลยคือ10ปี แต่มี2คนที่ศาลไม่ลดโทษให้ ก็คือพ่อของเสี่ยบี ศาลลงโทษ10ปี เมียเสี่ยบีศาลลงโทษ10ปี เพราะ2คนนี้ต่อสู้คดีแบบเด็ดขาด ส่วนเสี่ยบีกับช่างไฟเนี่ยรับสารภาพในชั้นศาล ศาลลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือคนละ5ปี ไปค้นชื่อเอา ส่วนว่าศาลให้จ่ายค่าเสียหายกี่สิบล้านกี่ร้อยล้านเนี่ย เดี๋ยวต้องขอไปดูสำนวนคดีตัวละเอียดก่อน เพราะว่าคำพิพากษาท่านยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะได้ตัวรายละเอียดมา แต่เล่าคร่าวๆคือประมาณนี้ ส่วนเหตุผลที่ทำไมศาลลง10ปี ผมว่า มนุษย์เราก็เป็นมนุษย์นะครับ ท่านก็เห็นความเดือดร้อนของนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวแล้วเกิดเรื่องขึ้นมา แต่ละคน เมื่อวานเนี่ย <coughs> อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะหนึ่งในน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอาการแผลเบิร์นแล้วก็ยังรักษาต่อเนื่องอยู่ แกบอกว่าถ้าแกรับคำพิพากษาไม่ได้แกพร้อมจะ คิดสั้นตรงนั้นเลย แกขู่มาตั้งแต่คือในระหว่างการพิจารณาคดี มันเป็นภาวะซึมเศร้าหรืออะไรไม่ทราบได้ของผู้ที่ประสบเหตุ เขาบอกถ้ามันไม่ได้รับความยุติธรรมไม่ยอมชดใช้เยียวยาเขาก็พร้อมจะไปเหมือนกัน เราก็ไม่รู้ว่าหลังจากศาลมีคำตัดสินลงโทษจำคุกคนละ10 ปีเนี่ยแต่ว่า2คนลดครึ่งหนึ่งเนี่ย ผู้เสียหายเขาท่านจะว่ายังไงบ้างแต่เราก็ถือว่าเราทำให้เต็มที่แล้วถ้านับจากวันแรกที่มันเกิดเหตุ
อืม แล้วตอนนี้พี่ได้คุยกับทางผู้เสียหายคนอื่นๆบ้างไหมครับ
ยังไม่ได้คุยเพราะว่าพอตัดสินมาก็เห็นเงียบกันหมด
ยังไง
เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันมีข่าวปล่อยออกมาว่าพ่อเสี่ยบีเนี่ยไอพ่อเสี่ยบีอ่ะยังไงก็รอดเพราะว่า สนิทกับตำรวจในพื้นที่สนิทกับตำรวจภูธรยังไงก็รอดแล้วก็ความเชื่อมโยงทางกฎหมายห่างถึงขั้นว่ามีคน มาร้องเรียนเลยว่าอัยการตำรวจทำสำนวนไม่ถูกต้อง วันนี้ดีใจมากที่ศาลมีคำตัดสินออกมามันก็ตอบคำถามทั้งสังคมหลายๆอย่างแม้แต่ตัวผมเองก็ถูกโจมตีอย่างหนักเพราะว่าพอเราเข้าไปยุ่งในคดีที่ชลบุรีเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เขาก็ไม่ชอบเรา แต่วันนี้คำตอบมันออกมาชัดแล้วว่ายังไงบ้างเราไม่ได้กลั่นแกล้งใครศาลท่านตัดสินตามพยานหลักฐาน คนที่เป็นคนที่กระทำความผิดก็ต้องร่วมรับผิดชอบหนึ่งในเหตุผลที่ศาลท่านให้ พ่อของเสี่ยบีร่วมรับผิดชอบเพราะว่ามันมีพยานยืนยันเกี่ยวกับเรื่องการ ก่อสร้างตัวอาคาร แล้วมาช่วยในการควบคุมดูแลระบบไฟ มันมีหลักฐานเชื่อมมันไม่ได้ว่ากล่าวขึ้นมาลอยๆส่วนเมียทำไมเมียถึงโดนก็วันที่ไฟไหม้ใหม่ๆผัวกับเมียแถลงข่าวว่าเป็นเจ้าของใช่ไหมพอมาถึงศาลเมียบอกเมียไม่เกี่ยว
อืม
ผัวเป็นเจ้าของคนเดียว
ก็คือมีการกลับคำให้การ
กับคำให้การในศาลเขาก็เลยเอาเทปที่คุณแถลงข่าวอย่างเงี้ยมาเปิดดูว่าก็นี่คุณแถลงว่าคุณเป็นเจ้าของอยู่วันหลังเกิดเหตุอ่ะ คุณจะมากลับได้ยังไง มันเลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเมียกับพ่อเนี่ยโดนคนละ10ศาลไม่ลด แต่ยังไงรายละเอียดเชิงลึกเนี่ยมันก็จำไม่ได้หรอกเพราะว่าเราก็จดมาได้เฉพาะจำกัดแล้วมันเยอะ
อืมแล้วเรื่องของการชดเชยเป็นยังไงบ้างพี่ตอน
ได้เท่าที่ผมเรียกร้องให้ก่อนเขาฟ้องอ่ะก็คือเต็มที่เลยคือ 150,000 หรือ 200,000 คนที่ได้เยอะที่สุดนะส่วนคนที่ได้น้อยก็ลดหลั่นลงมา 50,000 80,000 บ้างคือได้แค่นี้ คือพอเขาฟ้องศาลแล้วเขาก็ไม่ได้จ่ายอะไรเพิ่ม
อืม
เราซึ่งอันนี้เรารู้อยู่แล้วเราก็ถึงเรียกร้องให้คือถ้าถามว่าณวันนี้เราทำมาไกลกว่าซันติก้าผับเยอะ ผู้เสียหายเบื้องต้นก่อนถึงศาลเราก็ตามให้ ศาลตัดสินมาก็ผิดด้วยแล้วไม่ได้ผิดแค่เจ้าของคนเดียวเดี๋ยวมันกระจายไปหลายส่วน ศาลปกครองเราก็ฟ้องให้เราไม่ได้ทำอะไรที่มันรู้สึกว่ารอบนี้เราล้อมครอบเหมือนซันติก้าผับอะเราไปไกลกว่านั้นแล้วอะ เพราะงั้นต้องฝากถึงผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารหรือผับบาร์ว่าท่านต้องมีความระมัดระวัง เวลาที่ท่านก่อสร้างมาวัสดุหลายๆอย่างมันต้องติดไฟได้ช้าที่สุดเพื่อประวิงเวลาให้พวกเราหนีเวลาเกิดเหตุและส่วนราชการก็ต้องไปคอยตรวจสอบไม่ใช่ว่าพอเกิดเหตุปุ๊บทุกคนบอก ไม่รู้ มันไม่ควรเป็นอย่างนั้น
ครับ
รอบนี้ยังเหลืออีกอันหนึ่งที่ยังตามอยู่ก็คือปปช.จะชี้มูลความผิดราชการที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เมื่อไหร่ศาลตัดสินแล้วว่ามีคนผิดเนี่ยปปช.ล่ะปปช.อย่าไปดูแค่คดีดังๆเนี่ยคดีชาวบ้านเนี่ยดูให้ผมก่อนเนี่ย คนเขาตายคนเขาเจ็บต้องเท่าไหร่ยังไม่ตายเหลืออยู่เนี่ยก็ไม่ได้สภาพดีกว่ากันเลย
อืม โอเค ครับ ก็ตอนนี้จี้ปปชเนาะอยากให้
คือ
มาดูเรื่องนี้
ถ้าปปช.เขาเข้มงวดใช่ไหมเราไปเที่ยวที่ไหนอ่ะเราก็ยังมั่นใจว่ามันมีใบอนุญาตแปลว่าเจ้าหน้าที่มันต้องมาดู
อืม
ไม่ใช่ว่าออกสักแต่ว่าออกใบอนุญาตแต่ไม่เคยโผล่หัวมาดู มันต้องเป็นอย่างนั้นไง
ครับ อืมโอเคครับ มีอะไรครับพี่มีอะไรอีกไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับ
ข่าว
ไหม
ชื่อไปดูในข่าว
มี พี่ อันนี้เคสไหน
เคสเมื่อกี้
เคส
เคสเมื่อกี้
เคสข้างบนเหรอ
อ่า
พี่ไอรินขึ้นไปเอาละ โอเคครับพี่
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ยังงงว่านักข่าวพัทยาไม่ส่งมา
อืม
หรือยังไง
เงียบมากเลยนะพี่
พี่เดาอยู่สองอย่างคือตอนแรกอ่ะ ทำไมต้องแถลงออกไปอย่างนี้
มีรายการสดไหม
รู้ว่ามีรายการสดกูจะด่ามึงอยู่เนี่ย
โอเค
กูรู้ว่ามีรายการสดเนี่ย
อ่าเชิญพี่
คือมันมีความพยายามที่จะเบี่ยงเบนประเด็นอันนี้ว่ามันเป็นการยัดข้อหาพวก เสี่ยบีเสี่ยยศที่เป็นพ่อเขา เขาพยายามที่จะยัดข้อหาว่าทางตำรวจยัดข้อหาว่าทางรณรงค์เนี่ยไปให้ตำรวจอัยการก็ยัดข้อหาไป ปรากฏว่าศาลก็ตัดสินมาตามพยานหลักฐานนี่แหละครับที่จะบอก ไม่ต้องไปวิ่งเต้นที่ไหนหรอกครับ ว่ากันตามกระบวนการผมว่าราชการเขาก็ดำเนินการตามขั้นตอนคดีนี้เนี่ยสำนักงานอัยการสูงสุดใส่ใจเป็นพิเศษมากเลยนะท่านเรียกสำนวนไปดูหลายรอบผมต้องขอบพระคุณทุกหน่วยงานมากเลยโดยเฉพาะทางสำนักงานอัยการตำรวจหรือว่าทางศาลที่ให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายหรือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ คือวันนี้มันเป็นคำอธิบายที่ตอบมาได้เลยว่าเราไม่เจ็บและไม่ตายฟรี